นี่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 ได้มาหอดบ่อน้ำอุ่นแล้วเห็นบ่ควันอายมันขึ้นนี่อุ่นนะเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยอุ่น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 นี่นี่อุ่นอะลีพี่น้องคัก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 โอ้ยอยู่ลุ่มเพิ่นว่าจกบ่ได้เนาะเพิ่นว่าอยู่ลุ่มผู้จกบ่ได้ฮ้อนเพิ่นว่าตอนนี้ก็กำลังสิไปบ่อน้ำอุ่นเนาะอยู่บ้านอาหังปะตรางสิลองไปไปเบิ่งไปชมทิวทัศน์ธรรมศาสตร์อยู่บ้านอาหังปะตรางนี่ก็คือบ่อน้ำอุ่นเนาะระยะทางจะห่างจากบ้านก็บ่ได้ไกลปานใดเนาะถือว่าย่างไปได้เนาะเส้นทางก็งามดีเนาะเอารถก็ไปได้เนาะแต่ว่าทางทีมงานของพวกเราก็สิย่างไปหอดจุดที่ว่ามีท่านปอสมนิตกรรมการประจำพรรคแขวงเนาะประธานกวดกาพรรครัฐแขวงเซกองเพิ่นก็ได้มาเนาะจากนั้นก็ท่านวงพรอ่อนมะเลวงศ์คณะประจำพรรคเมืองเนาะหัวหน้ากองบัญชาการทหารเมืองกะลึมก็ได้มาเนาะพร้อมด้วยคณะทีมงานทางหลัง
มานี้เปิดไปนั้น เออแม่ละเปิดตู้แล้วหันแต่เขาตัวนี้ตั้งตั้งทำนี่แต่ว่าทำลมรถ
นี่คือว่า
รถหันประมาณ
หัวสวนเนาะไก่สิฮอด
จักเม็ดเนาะ
ห้วยที่ว่ามีบ่อน้ำอุ่นหั่นเนาะ
ล้มห้าเมตรจะล้มเลย
ถือว่าทิวทัศน์ธรรมชาติแถวนี้งามดีเนาะพี่น้องเนาะเขียวสดงดงามเย็นสบายขนาดเนาะได้มาอยู่นี่แหละนี่ผู้ใดมีเวลาก็สามารถมาเที่ยวมาชมได้เนาะอยู่บ้านอาหังปะตรางห่างจากเมืองกะลึมก็ห่างจากเทศบาลเมืองกะลึมก็บ่ไกลปานใดเนาะประมาณสี่สิบปลายกิโลเมตรเนาะ
เบิ่งเบิ่งจะถ่ายหาไอ้ยืน
ตอนนี้ก็
ตอนเกล้าเลย
เขาเอิ้นแม่นหยังซั่น
อันนี้บ่ไปดูน้ำ
ไม่ดูน้ำบ่
มันนั่นเด้อเขาเลย
ตอนนี้ก็ท่านผอ.สมมิตร สิริบุญเลี้ยงเนาะ กรรมการประจำพรรคแขวงถ่ายรูปกับ ต้นไม้ไม่ดูน้ำเนาะ
โอ้ บ่ให้ตัดเด้อบ่ให้เข้าตัด เงี้ยหนอนหมอน
ไปตัด
บ่ให้ตัดบ่ให้ถากเด้อ
คือว่าอนุรักษ์ไว้เนาะ อันนี้ก็คือ
ตัวบอมันแถอยู่ใช้บ่อนนะ นี่นะ
ประชาชนบ้านนี่เนาะที่ว่าเพิ่นได้นำพาทีมงานพวกเรามา ก็ขอบ
ไปละ
ไปก่อน
จะว่าจะบอกพ่อไปกับเอานิด
โดยโดยโดย
เดี๋ยวอนามัยมันตอกตัวนี้ตัวมันแห้งเลยโอ้ย มีกระดอกสลิง
ย่างเลยนี่นะครับแล้วมีแต่ฮับชาอยู่เพิ่งครับ
โอ้ย
งามหลายพี่น้องอยู่นี่
ไปทำไม
คือว่า
ไปกลัวตัวนั้น
บ่อน้ำอุ่นน่ะแม่นอยู่ ข้างหน้าพุ่นเนาะจะมีตาด อันนี้ ก็อยากฝากถึงผู้ใด มีเวลาเนาะก็สามารถมาเที่ยวมาชมได้ สถานที่นี้เนาะคือบ้านอาฮัง - ปะตราง ทีมงานคณะสสคเนาะ เพิ่นได้มาเที่ยวชม บ่อน้ำอุ่น เนาะ มากับทางหมอ <laughs> อีกบ่โดนเนาะก็จะได้เปิดอ่า เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ของเมืองเนาะ ที่ว่าตอนนี้กำลัง ขั้นตอน กำลังอยู่ในขั้นตอนการ เสนอโครงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเนาะ พ่อเฒ่าสมแป้งเนาะตอนนี้
ผู้จับไม้ก็มีเนาะ ใครเนาะ
น้ำใสดีพี่น้องอยู่นี่โอ้ยงามหลายงามหลาย โง่นหินมีแต่โง่นใหญ่ๆเนาะท่าน คักคักคัก ตอนนี้ก็ฮอดจุดบ่อน้ำอุ่นแล้วเนาะก็คืออยู่
โอ้ยถ่ายให้นี่ตี
ตีนตาดหัน
ถ่ายอะไรไปนี่เหรอ
ถือว่าตาดสูงพอสมควรเนาะอยู่นี่เนาะนี่ก็คือผู้แทนผู้สมัครนัมเบอร์สี่เนาะ <laughs> ได้มาเที่ยวชมธรรมศาสตร์อยู่นี่เนาะธรรมศาสตร์งามดีพี่น้องอยู่นี่โอ้ยถ้าหากว่าไผมีโอกาสก็สามารถมาเล่นมามาเที่ยวมาชมได้เด้ออยู่นี่เด้อตอนนี้ก็มาฮอดตาดและบ่อน้ำอุ่นเนาะบ่อน้ำอุ่นก็แม่นอยู่ส่วนเบื้องนี่เนาะสิพาไปเบิ่งเบื้องบ่อน้ำอุ่นเนาะโอ้ยนี่
ลุ่มบ่อนใด ใช่ใช่ให้เลย บ่อนน้ำย่อยบ่
บ่อน้ำ
บ่อนใดเลย
ถือว่าเบื้องแจ้พุ่นเนาะบ่อน้ำอุ่นอยู่พุ่นเนาะคันว่าสะดวกก็สามารถลอยไปสัมผัสได้เนาะว่ามันอุ่นส่ำใด
ตาดหยังเขาเอิ้นล่ะ
จังว่าบ่ฮู้คือกัน
ตาดตาดเอามาให้เอิ้นน่ะฮะนักรบหมอ
ตาดละซ้ำเอออันนี้ก็คือตาดละซ้ำเนาะ
นักซ่อม ตาดนักค่ำหมอ
งามพี่น้อง ถือว่าสุดยอดแล้วอยู่นี่อันนี้คือประชาชนบ้านอาฮังปะตรางเนาะที่ว่าได้นำพาทีมงานพวกเฮามา
อันนี้ละแม่นตาด ตาดสมอหอนเด้อพี่น้องเอ้ยเอ่อบ้านบ้านที่ยัง
ตาดยังเขาเอิ้น
ตาดละซ้
ตาดละซ้ำเนาะอันนี้คือตาดละซ้ำ
เออบ้านละซ้ำเนาะตาด
บ่น้ำอุ่น
ตาดบ้านอันนี้มันมีน้ำอุ่นน้ำร้อน
มันฮ้อนแท้บ่ยายเคยเห็น
ฮ้อนฮ้อนอันนี้อยู่คนแต่มันมืนแน่ไปบ่ได้
บ่แจ้งบ่
เอาแล้ว
ไปยืนแม่อยู่พุ่นสิถ่ายรูป
อ่า น้ำร้อน
อันนี้เลย ใช่อย่าได้
ไปสัมผัสได้ว่าอยู่พุ่น
เขาจะ
ไปยืนอยู่พุ่นใช่
รู้สึกดีใจหลาย
ตอนนี้สิลองไปสัมผัสเนาะบ่อน้ำอุ่น ลมพัดเลยเนาะพี่น้องอยู่นี่เย็นสบาย สดชื่น เนาะทีมงานของเฮามา เอาไตมาเลย เออวิดีโอ ฮะ มาเลยมาเลย ถือว่าคันว่า เฮาเฮาลิ้นน้ำไปน้ำก็สามารถ ลอยแต่พุ่นก็ได้เนาะลอยแต่พุ่นมา บริเวณนี้ ถือว่าทีมงานเฮาไต่ฟ้า กำลังสิ ออกไปเบิ่งจุดบ่อน้ำอุ่นเนาะ ทีมงาน เป็นจังไดรู้สึกจังไดนี่
ฮะ
รู้สึกจังได
รู้สึกอากาศสดชื่น
สดชื่นบ่
ร้อยรู้สึกอากาศสดชื่นรู้สึกดี
เออ ถือว่าบ่อน้ำอุ่นกับแม่นอยู่ลุ่มนี่เนาะนี่
เออบ่น้ำอุ่นมาแล้ว
บ่อน้ำอุ่นถือว่าข้าพเจ้าได้มาฮอดบ่อน้ำอุ่นแล้วเด้อ นี่เนาะ นี่ก็คือตาดอยู่นี่ตาด บ่อน้ำอุ่นโอ้ตอนนี้รู้สึกอุ่นนะเด้อ อ่าตอนนี้ก็รู้สึกว่ามีอายน้ำอุ่นขึ้นมาแล้วเนาะตอนนี้เนาะ นี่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 ได้มาหอดบ่อน้ำอุ่นแล้วเห็นบอกอายมันขึ้นนี่อุ่นนะเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยอุ่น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 นี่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  โอ้ถือว่ามันไหลออกมาแต่ฟ้าพุ่นเนาะ โอ้ยได้มาสัมผัสแล้วพี่น้อง บ่อน้ำอุ่นนี่อุ่นอะลีพี่น้องอุ่นอะลีนี่อุ่นอะลีนี่ อุ่นอะลีนี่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  โอ้ อุ่นอีหลี ลองจับไหมฮะ
ยกบ่ได้ ยกบ่ได้
จกบ่ได้ โอ้อยู่ลุมเพิ่นว่าจกบ่ได้เนาะเพิ่นว่าอยู่ลุมผุดจกบ่ได้ฮ้อนเพิ่นว่า
โอ้ฮอดี
ได้นะ
โลกก็ได้โลก
เพิ่นว่าอยู่ลุมจกบ่ได้เนาะเบิ่งสิลองไปสัมผัสเบิ่งเนาะ นี่ นี่
ฮอนดีฮอนดี พี่น้องเย็นดี
อ่าตอนนี้ก็ได้มาฮอดจุดที่ว่าบ่อน้ำอุ่นนะเนาะนี่คือ
ฮอนฮอนฮอน
ทางนี้ก็คือ อ่าบ่อน้ำอุ่นเนาะไหลออก
เอ้ยฮอ
เลือกต้องก่อน
หลายอหลี
จะจุ่มเบอร์ติดนะ
อุ่นหลายพี่น้องเตียง ถือว่าเบื้องตาด เบื้องตาดพุ่นน่ะแม่นเย็นทางนี้แม่นร้อนเนาะ
จุ่มเมืองแดนติดนะ
ตัวนี้ก็ฮ้อนบ่นี่นี่
โอ้ยร้อนแล้วร้อนเบิดร้อนเบิดนี่
ฮอนหมดเลย
ฮ้อนถือว่า คันว่า เอาไข่มาวางไว้อยู่ที่นี่ประมาณสิบนาทีเนาะไข่อันสุกเนาะ
โอ้ฮ้อนดี
เนาะ
บ่
อันนี้คือประชาชนบ้านที่ว่าเพิ่นนำพาทีมงานพวกเฮามาเนาะ โอ้ยอยู่รุมนี่แห้งฮ้อนพี่น้อง โอ้ โอ้ย ฮ้อนฮ้อนฮ้อนบายบ่ได้อยู่รุม โอ้ ฮ้อนฮ้อน คัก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  นี่คือบ่อน้ำอุ่นเนาะ อยู่เมืองกะลึมแขวงเสกอง
เอามาโทรศัพท์
ก็คือบ้านอาฮัง - ปะตรางเนาะ
ยืมยืมบ่นี่ ไปบ่นี่ ทางจะทายก็ได้ทำ ได้เลย
ยามยามฝน ยามฝนมันยังอุ่นบ่อยู่นี่
ยังยัง
ยามฝนก็อุ่นเนาะ
อุ่นกัน
โอ้
เห็นบ่ได้ แหมบ่บ่คักใจไม่ใหญ่ เออใหญ่ก็ได้ มันจอโทษอ่ะ
คักหลายพี่น้องอยู่นี่ ถือว่าเมืองกะลึมเฮาก็มีบ่อน้ำอุ่นเนาะ ก็ ก็เป็นอ่าแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมศาสตร์ แห่งหนึ่งคือกันเนาะที่ว่า เพียงแต่ว่ายังบ่ทันได้เปิดนำใช้อย่างเป็นทางการเนาะ ถือว่า อ่าหลังจากเราได้ไปเบิ่งไปสัมผัสอ่าจุดที่ว่าบ่อน้ำอุ่นแล้วเนาะ สิได้เดินทางกลับเนาะก็ถือว่าธรรมชาติอยู่บ่อนนี้ก็ งามดีพี่น้องคือทางหลังของข้าพเจ้า มีตาดแล้วก็มีบ่อน้ำอุ่นเนาะถ้าหากว่า ไผมีโอกาสหรือว่าไผ ไผๆก็ได้เนาะ ที่ว่ามีโอกาส มาเที่ยวมาชมมาเบิ่ง ทิวทัศน์ธรรมชาติอยู่เขตบ้านอาฮัง - ปะตรางนี้เนาะคือบ่อน้ำอุ่นเนาะ แล้วก็น้ำตกตาด นอกจากน้ำตกตาดอยู่นี้เนาะ บ้านอาฮัง - ปะตรางยังมีตกตาดน้ำตกตาดที่ว่าสูงเนาะ อยู่ทางเบื้อง อ่าทางล่างบ้านเนาะแต่ว่ามื้อนี้พวกเราบ่ได้ไปเนาะ ได้ไปเบิ่งแต่ว่าบ่อน้ำอุ่นแล้วก็น้ำตกตาดนี้เนาะ อ่าคลิปนี้ก็สิได้จบเพียงแต่เท่านี้เนาะขอขอบใจทุกการ เข้าชมของแต่ละคนเนาะก็อย่า อย่าลืมกดอ่าไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ ข้าพเจ้า อ่าในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ คลิปนี้ก็ขอขอกล่าวคำว่า สบายดีเนาะ